สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ ผมได้ทำ กรงนะครับ สำหรับเลี้ยงนกยูงนะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้ตะข่าย นะครับ1 นิ้วนะฮะตะข่าย ความห่าง1 นิ้ว แล้วก็ ข้างล่างนี่ผมใช้เมทัลชีตนะครับ เป็นสังกะสีเมทัลชีต ก็เป็นของเหลือนะครับ ก็เอามา DIY นะครับ ตีด้วยไม้ระแนงนะ ก็ตอนแรกก็ว่าจะทำเป็นเหล็กนะฮะ พอดีว่าทำเป็นแบบไม้ระแนงนี่ มันรวดเร็วกว่านะครับ เพราะว่าผม มีเครื่องยิง นะครับ มีเครื่องยิง ยิงตะปู ปูลมนะครับ ความกว้างนะครับ3 คูณ 3 เมตรนะครับ สูงก็3 เมตร นะครับ ก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะ นำนกเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นคอนนะ เป็นคอนให้นกนอน นะครับ เพราะนกยูงนี้มันชอบนอนในที่สูงนะครับ ก็ไม่น่าจะพอ เดี๋ยวก็ทำเพิ่มขึ้นอีกนะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับ กรงนี้ต้นทุนอยู่ที่ 2,000 ต้นๆนะครับ 2,000 ต้นๆ เพราะว่าเราไม่ต้องซื้อเมทัลชีต <laughs> นะครับ ถ้ารวมเมทัลชีตด้วยก็น่าจะประมาณ 3,000 กว่าๆนิดหน่อย เพราะว่าเมทัลชีตนี่ใช้ อยู่3 แผ่นด้วยกันนะครับ3 แผ่นเอามาตัดซอย นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย นะครับ พร้อมที่จะเอานกเข้ามานะครับ ก็ จะเอานกยูงขาวนะครับมาไว้ กับแบล็กวิงนะฮะ กรงนี้ว่าจะใส่4 ตัวด้วยกัน นะครับ4 ตัว เดี๋ยวทำเพิ่มอีกครับตรงนี้ฮะ นะครับ4 คูณ 4อันนี้4 คูณ 4นะครับ นี่จะกว้างหน่อย นะครับ ขยายต่อมา ก็ในอนาคตครับ คงเร็วๆนี้แหละครับ นะครับ นี่ก็เป็นผลผลิตนะครับ ที่ได้จากพ่อพันธุ์เรานะครับ เป็นไก่แจ้ขาวขาวล้วนนะครับ ก็ทางนี้ก็เลี้ยงแต่ขาวล้วนอย่างเดียวนะครับ สีอื่นก็ไม่เลี้ยงครับ เพราะว่าชอบนะฮะชอบขาวล้วน นะครับ สี่ตัวด้วยกัน นะครับ สี่ตัว ตัวผู้สองนะฮะ ตัวผู้สองตัวเมียสอง นะครับ อันนี้พี่น้องคอกเดียวกัน นะครับ เสร็จแล้วก็ นี่มีอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ตัวผู้นะฮะ ตัวผู้ อันนี้คนละคอก ก็ จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับ อันนี้ ไก่อายุ2 เดือนนะฮะ2 เดือน ก็โอเคนะฮะไก่2 เดือน สวยเลยครับหางตัวนี้ หางสวยมาก ครับ หางบานเลยเป็นหยดน้ำครับ สวยมากครับสวยมาก นะฮะถ้าโตเต็มวัยนี่ ผัดขนอีกทีก็น่าจะสวยละนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์นะครับ พ่อแม่พันธุ์ ซึ่งก็ได้ ลูกมาเมื่อกี้นะครับ4 ตัว นะฮะ ก็ เป็นพ่อพันธุ์ของเรานะครับ ให้ลูกดกมากคอกหนึ่งก็ออกมาประมาณ เกือบ10 กว่าฟอง นะครับ ก็เอาใส่ตู้ฟักนะครับเราทำตู้ฟักเอง นะครับ ทำตู้ฟักแบบง่ายๆนะครับ ครับส่วนที่เห็นนี่เป็นนกยูงพันธุ์อินเดียนะครับ จะมีนกยูงพันธุ์อินเดีย2-3 ตัวนะครับ นี่นะฮะ นกยูงพันธุ์อินเดีย3 ตัวตัวนี้เพาะ ฟักเองนะครับฟักเอง ผมไปขอไข่จาก หลวงพ่อมานะฮะหลวงพ่อที่วัดมานะครับขอมาได้5 ใบ นะ5 ใบแล้วก็ ซึ่ง หลวงพ่อแกไม่มีตู้ฟักนะครับ ผมก็เลยเอามาฟักให้ ออกมา5 ตัวนะครับให้หลวงพ่อไป2คืนหลวงพ่อไป2นะครับ หลวงพ่อให้มา3นะครับ แล้วก็2 ตัวในนั้นก็เป็นไก่ฟ้าพันธุ์โกลเด้นนะฮะ คู่ ตัวผู้กับตัวเมีย นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ากรงเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ จะเอา จะแยกออกไปไว้นะครับ นี่ก็เป็น แผงไข่นะครับผมจะทำ ตู้ฟักไข่นะครับ แบบอัตโนมัตินะครับทุกอย่างอัตโนมัติหมดเลย นะครับกับไข่อัตโนมัติ ความชื้นอัตโนมัตินะครับก็ อุปกรณ์พร้อมหมดแล้วนะครับ นี่ฮะอุปกรณ์พร้อมหมดแล้วอยู่ในกล่อง นะครับพร้อมที่จะประกอบนะครับ ก็ เหล็กก็ซื้อมาเรียบร้อยนะครับเหล็ก นะครับเดี๋ยวก็จะลงมือทำละ นะครับพันฟองนะครับ ทั้งหมดนี่คือพันฟอง นะครับ ก็ ครับนี่ครับพื้นที่เนี่ยฮะ คาดว่าจะทำเป็นฟาร์มนะครับฟาร์มนกยูง นะครับฟาร์มนกยูงกับฟาร์มไก่แจ้ แล้วก็ไก่ฟ้านะครับ นะครับ ครับก็จะพามาดูนกหงส์หยกเลี้ยงนกหงส์หยกด้วยนะครับ4คู่2คู่นะครับ2คู่4ตัว นะครับ เป็นพันธุ์ซากุระนะครับซากุระ สวยมากเลยนะฮะ สวยมากนะครับ ซากุระ2คู่นะครับ ก็ เริ่มเข้าคู่แล้วนะครับอันนั้นเข้าคู่ด้วยนั่นแน่นะฮะ เขาจับคู่กันละ นะครับเข้าคู่กัน นะครับ ก็ เลี้ยงแบบปล่อยอิสระนะครับตอนเมื่อก่อนนี้ผมเลี้ยงแบบกรงตับ นะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เลี้ยงแบบกรงตับ นะครับต้องเอาใจใส่มัน หน่อย นะครับก็เลยเลี้ยงแบบ ปล่อยนะครับปล่อยบินอิสระครับ ก็จับคู่กันละนะฮะจับคู่กัน นะอีกหน่อยก็ผมว่าก็คงจะได้ไข่นะฮะ วันนี้ก็พาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ แต่ยังไม่มี อะไรมากนะครับเพียงแต่ว่า กำลังจะทำนะครับเมื่อก่อนเป็น ไก่ชนนะครับ และตอนนี้ไม่มีไก่แล้ว นะครับ ก็กำลังจะปรับปรุงนะ ปรับปรุงเป็นเลี้ยงนกยูง อุปกรณ์เนี่ยอุปกรณ์การทำนะ นี่คือตาข่าย ก็ต้องซ่อมแซมกันไปนะครับ ก็หลงเหลืออยู่นะครับ อันนี้เป็น สังเวียนไก่นะครับไก่ชนนะครับ ก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะลือออกไป นะครับ เพราะ ไม่เล่นแล้วนะครับไก่ชน นะครับเราหันมาเลี้ยงนกแทน นะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ ว่าจะทำกรงนะครับ ตรงนี้นะครับว่าจะทำกรง นะครับ ได้อยู่5ล็อกนะครับ ได้อยู่5ล็อกด้วยกัน ก็ คาดว่าฟาร์มใหญ่นะมากๆนะครับ สามารถเลี้ยงนกยูงได้เป็นร้อยๆตัวนะ ก็จะค่อยๆขยายไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อก่อนนี้มันเป็นบ่อนไก่นะครับบ่อนไก่ ก็ บ่อนไก่เลิกไปแล้วนะครับเลิกไปแล้วนะครับ พิษโควิดนะครับ ก็ไม่เล่นแล้วนะครับบ่อนไก่ไม่มีละ นะครับเราก็หันมา เป็น เลี้ยงไก่สวยงามแทนนะครับกับนกยูงนะครับนกยูงอินเดีย นะครับ ไก่จากพ่อพันธุ์นะครับไข่นะครับจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เรา เลี้ยงไว้นะครับ ก็จะเอามาฟักในตู้ฟักไข่นะครับซึ่งเราได้ทำเองนะฮะ ตอนนี้ออกมา2ตัวแล้วนะครับ2ตัวแล้ว นะครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนนะครับอากาศร้อนฝนไม่ตกนะฮะ อุณหภูมิก็ยังสะสมนะครับ 37.5 นะฮะ อันนี้ก็เป็นตู้กกไก่นะกกไก่ นะครับ ก็ยังมีไก่ อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่ง โตขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับกกอยู่นะครับ เป็นไก่แจ้พันธุ์สีขาวนะครับ เห็นไหมฮะ ตู้กกไก่ ปรับอุณหภูมิได้นะครับ อันนี้ก็ ง่ายๆนะครับตู้ฟักไข่ง่ายๆพอดีได้ไข่ไก่ต๊อกมาเป็นจำนวนมากนะครับเป็นร้อยฟองเลยนะ เป็นร้อยๆฟอง แล้วก็เลยใช้กล่องนะครับกล่อง นะครับทำเป็น ตู้ฟักไข่ เห็นไหม ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับ เชื้อก็เดินแล้วนะครับ เราใช้ อุณหภูมิที่37นะครับ ไม่เกิน 37.5 นะครับ ไม่เกิน 37.5 ก็ตัดการทำงาน นะฮะ ตัดการทำงาน นะครับได้เหมือนกันนะครับ ใครที่บอกว่าไม่มี จะซื้อตู้ฟักนะครับ นะ สอบถามมาได้นะครับว่าวิธีการทำยังไง นะครับง่ายๆนะครับต้นทุน ตู้นี้ต้นทุนไม่ถึง500 บาทนะครับ กล่องก็ได้ฟรีมานะโฟมก็ฟรี นะครับโฟมก็ของเก่านะครับ ซื้อแต่ เจ้าตัวนี้มานะครับ เป็นชุดควบคุมอุณหภูมินะครับ ตัวหนึ่งก็200กว่าบาทนะครับ ก็มี อันนี้ตัววัด ความชื้นนะครับ ก็ต้นทุนก็ไม่น่าจะเกิน500 บาทนะครับ มีพัดลม ก็100กว่าบาทนะครับ ส่วนหลอดไฟก็10กว่าบาทเองนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ นะฮะ ทำงาน นะครับเมื่ออุณหภูมิต่ำ ที่เรากำหนดไว้นะครับ37องศา เครื่องก็จะ ทำงานนะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเครื่อง อุณหภูมิมันได้นะครับนะอุณหภูมิมัน นะ ปั๊บตัดเลยเห็นไหมครับ ก็ ง่ายๆนะครับ ถ้า จะให้ดีนะครับก็มีเทอร์โมมิเตอร์อยู่ข้างใน อีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อวัดอุณหภูมิที่แน่นอนนะครับ ในนั้นก็คือ100องศาฟาเรนไฮต์นะครับหรือ 37.5 พอดีพอดีนะครับ โอเควันนี้ก็ นะครับคลิปสั้นๆนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตทีหลังนะครับ เรื่อง นกยูงนะครับครับสวัสดีครับ